ขาดเลยนะครับ ไม่ได้ชั่งครับ เครื่องชั่งเสีย ก็ ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ความสูงก็น่าจะเกือบเกือบสามเมตรนะครับนี่ ครับผมพบกับเราครับ
มาประกอบกับแม็กจูงเนาะ
ช่องกวยอาเจียง
ทำไมใช่
พลายแก้วศักใบครับผม
บ่มีแม็กนะ
ก็สวัสดี
ได้ใส่แม็กมาฮะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
บ่บ่ได้ใส่แม็กมา
เป็นวันตรวจสุขภาพช้างนะครับต่อสัญญาของโครงการ
มาเลยมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย
โคตรอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไม่ได้เอาสู้มา
พ่องาแมงมอสมาถึงแล้วสวัสดีคุณคุณนะ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะฝากไหม
เอ้ยอะไรจะฝากร้องมีแต่จะฝากช่องพลายคำเมืองกับยายเอื้องคำ
ฝากอะไร ฝาก ฝากมาเลยครับ
อ่าพลายคำเมืองกับยายเอื้องคำ
โอเค ช่องช่องใหม่
เปิดไมค์ครับของลูกชาย
อ่าเปิดได้กี่วันแล้ว
เปิดได้ เปิดได้ยังไม่ถึงเดือนหรอก อ๋อ
รู้สึกว่า งาจะดึงเหมือนจะถึงดินแล้วคุณนะ
ลมนะ ทางมันอ้วนเฮ้อ
กำมันอะไรไงหอย
ฮะไอ้หอยดำฮะ ว่าแซงนี่บ่หรอ
ว่าเสียงเออ
เอาว่าแซง
แซงกับบื้อถ้าแซง
ว่าแซงว่า
ก็มีอยู่หลายเชือกนะครับ ก็เดินทางมาจากบ้านก็ประมาณสามกิโล
ประมาณ ห้าโล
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 ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง
เออไม่ถึงหรอก
สามสิบ
สามสิบนาทีนี่แหละ
ประมาณสามสิบนาทีนะครับมาถึงนี่
ลำดับถัดไปนะครับ เลขที่สัญญาเลขที่หนึ่งพังสมหวังนะครับ
สมหวัง
พังสมหวังนะครับ
สมหวัง เอ้ยฟังสมหวัง อะไรแน่โอ้ เย รอเดียวลองตั้งดูดูดิ เอากี่คิวเนาะบอก
อืม
วันที่ว่ารอนี่อยู่ในแบกที่จู้อยู่
ก็เป็นช้าง รู้สึกว่างาจะยาวกว่าเพื่อนเลยนะครับ น่าจะยาวที่สุดแล้วมั้งผมว่า
เอา
แต่ปีนี้รู้สึกว่างาออกแรงมากเลยนะครับนี่ ออกแรงมากเลย ช้างกับควานนี่ก็พอๆกันแหละครับ รุ่นราวคราวเดียว รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ไปติดตามช่อง
พลายคำเมืองกับยายเอื้องคำ
พลายคำเมือง กับแม่เอื้องคำ
เออพลายคำเมืองกับยายเอื้องคำ
ครับผม ก็มี ขายผลไม้ออนไลน์ไหม
ขายครับ
ขายตอนไหนครับบอกได้ครับ
ขาย ทุกวันครับช่วงสิบโมง
ทางทาง ทาง TikTok
ทาง TikTok
อ๋อ TikTok นะครับ TikTok
ทาง TikTok ครับขายหาค่ารถไปรับยายเอื้องคำกับพังน้ำมนต์มาบ้าน
อ๋อ หาค่ารถ
หาค่ารถไปรับ
ไอไปรับคุณยาย
ไปรับคุณยายกับ น้องน้ำมนต์
อ๋อก็ฝากแม่แม่
อยู่พัทยาสองเชือก
ช่วยไปอุดหนุน เป็นคะแนน เป็นคะแนนให้ คุณคุณตามาด้วยนะครับเพราะว่า จะพาคุณยายกลับบ้าน
พาคุณยายมาบ้านครับ
จะพาคุณยายมาบ้านนะครับ
เพราะว่าลูกมันไม่หยุดง่าย
อืม
พังสมหวังตำหนิหูข้างขวาฉีกขาดนะครับ
ก็ที่เห็นเขาประกาศนี่คือเขากำลังต่อสัญญาอยู่นะครับ เอฟ ซี
สัญญาตรวจ
ต่อสัญญาช้าง
สายช้าง
ต่อสัญญาช้าง
โอ้เยอะ เนาะ
สวัสดีนะครับ มาแล้วพระเอกคุณตามาอีกวะ มาอยู่กับพี่พลายคำเมืองหน่อย
ลำดับถัดไปนะครับ
ก็พี่หนุ่มสุรินทร์ก็มาแล้วนะครับ
พังแสนหลวงนะครับ พังแสนหลวง
กูจีตู ฮัลโหล นี่ครับสุดรอสุดรอสุดรอ สุดรอมาเจอ พ่องายาว หมดเลยเหรอ
เออจุไปให้ กูรอกูเอ้ย
ก็ความสูง ความสูงพี่หนุ่มจะกินขาดเลยนะครับ
น้ำหนักไม่ได้ชั่งใช่ไหมน้ำหนัก
ไม่ได้ช่างครับ เครื่องช่างเสีย
อ๋อ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับเครื่องชั่ง
ก็ ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ก็มาดูความสูงแล้วกันนะ
ความสูงก็น่าจะเกือบเกือบสามเมตรนะครับนี่ ความความสูงของพี่หนุ่มก็น่าจะประมาณสองแปดสองเก้านู่นแหละครับ
ตรงนี้ไม่ได้ชั่งครับเครื่องชั่งเสีย
รถอยู่ไหน เป็นไงคุณตาช่วงนี้ พี่คำน้อยเป็นไงพี่คำน้อย
ไม่เป็นไรนะ
สบายแล้วบ่
ไหน
พี่คำน้อยไหม
พี่คำน้อยกินยาเลยไม่เป็นไร
ชิวๆแล้ว ชิวๆสบายๆแล้วอืม
ลูกน้อง ตัดมาลองต้องดูน้ำเสื้อห่อ
ก็พี่หนุ่มของเราก็
ห่ออยู่ตรง
โตด้วยป่ะ
เข้าเพื่อนเข้าฝูงได้ไหมคนขันสบายเลยเนาะ
พี่หนุ่มนะ
ไม่เป็นไรเลยเนาะ
พี่หนุ่มเข้าเพื่อนได้ไหม
อืมพี่หนุ่มเข้าเพื่อนได้นะครับ
ไม่ว่าที่ไหน
กลัวแต่เพื่อนแหละ
อืม
กลัวแต่เพื่อนแค่นั้นแหละ
แต่ความสูงนี่สูงมากเลยเนาะควานขัน
พี่หนุ่มสูงกว่าพี่โก้อะ
เนาะ ตามตามดูแล้ว พี่โก้น่าจะสูงกว่าไปไปมามาพี่หนุ่มสูงกว่านะครับเอฟซี
เอามาเทียบกันจริงๆพี่โก้
อืม
ต่ำกว่าพี่หนุ่ม
ก็หุ่นก็ สวดทรงก็อาจจะคนละทรงหน่อยนะครับ
อืมคนละตรงคนละ
คนละทรง เพราะว่าพี่คำเมืองนี่ก็จะดู
ปัญหา
ป้อมๆนะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่พี่ หนุ่มสุรินทร์นี่ก็ ดูทรงพ่อเขาอาจจะสูงนะครับก็เลย
งอจีดูล่าครับงอสิ
ดูแล้วสูงๆนะครับสูงนะครับ
หาลูกโม่งเนี่ย
สูงมากเลยนะครับนี่ ก็วันนี้ ถือเราถือว่าเราพามาดู
ไอ้จุดสำรองนั่น
ความรอ
ดึงเรื่องดึงแล้ว
ของสองพรายนะครับ
อาเจียงไอ้ดัลละ
พลายหนุ่มสุรินทร์ กับพลายคำเมืองนะครับนี่
ให้เกิดฮะเกิดกล้วยจุ่มนะอีกฮะ
นี่ครับ
มองไอ้เรื่องวิ่งมันนะมองมองจุดมันนะมองเนาะ
จุ่มนะอีกฮะก็เกิดกล้วยจุ่ม ก็อย่าเท่านะจีลูกบาทดิเท่าไม่นะบุญ
อะไรก็รอดเลย
จะโปะให้ดิกู
แล้วแล้วก็ได้แซงที่กัดแอร์เมียซุ่มหนึ่งแซมอ่ะ
นะ
ก็หุ่นคนละหุ่น
เรากายจะกินเสียแล้วเปลี่ยนเลย เรากายชั่วหรือโว้
นี่เอาใจไอ้ที่
โอเคครับผม ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ